สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ teacher อีกแล้วนะคะ หยุดอยู่บ้านเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ teacher จะพาเด็กๆไปเรียนวิชาภาษาไทย เรื่องพยัญชนะต้น ก่อนอื่น teacher ขอลับสมองก่อนนะคะ เอ๊ะครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไปคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เรื่องอักษรกลาง เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนไปกับ teacher หรือยังคะ พยัญชนะต้นคือเสียงพยัญชนะที่อยู่ต้นพยางค์หน้าเสียงสระ แบ่งออกเป็นสองประเภท เสียงพยัญชนะเดี่ยว ออกเสียงพยัญชนะต้น เสียงเดียว เสียงพยัญชนะต้น ประสม ออกเสียงพยัญชนะต้น สองเสียง หรือควบกล้ำนะคะเด็กๆ มองกันออกไหมคะเด็กๆ เรามาดูส่วนประกอบของคำที่ประกอบด้วยพยัญชนะต้น สระ และตัวสะกด วันนี้เราจะเรียนเรื่องพยัญชนะต้นที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะเด็กๆ เรามาอ่านสะกดคำและสังเกตพยัญชนะต้นกันนะคะเด็กๆ ไม้มาลายกอไก่ไม่เอกไก่ พยัญชนะต้นก็คือกอไก่ค่ะ ดออำดำ พยัญชนะต้นก็คือ ดอเด็กค่ะ จออำ จำ พยัญชนะต้นก็คือ จอจานค่ะ ดอ อี ดี พยัญชนะต้นก็คือ ดอเด็กค่ะ ปอ อี ปี พยัญชนะต้นก็คือ ปอปาค่ะ จอ อ จอ พยัญชนะต้นก็คือ จอจานค่ะ กอ กอ พยัญชนะต้นก็คือ กอไก่ค่ะ โอ บอ โบ พยัญชนะต้นก็คือ บอใบไม้ค่ะ ตอ อา ตา พยัญชนะต้นก็คือ ตอเต่าค่ะ โอ ตอ โต พยัญชนะต้นก็คือ ตอเต่าเช่นกันค่ะ คออำคำ พยัญชนะต้นก็คือ คอควายค่ะ นออำ นำ พยัญชนะต้นก็คือ นอหนูค่ะ นออำนำไม่โทน้ำ พยัญชนะต้นก็คือ นอหนูค่ะ ไม้ม้วน สอใส พยัญชนะต้นก็คือ สอเสือค่ะ จอ อ จอ พยัญชนะต้นก็คือ จอจานค่ะ แอ จอ แจ พยัญชนะต้นก็คือ จอจานเหมือนกันค่ะเด็กๆ อ อี อี พยัญชนะต้นก็คือ ออ่างค่ะ ก อา กา พยัญชนะต้นก็คือ กอไก่ค่ะ ทอ อำ ทำ พยัญชนะต้นก็คือ ทอทหารค่ะ นอ อา นา พยัญชนะต้นก็คือ นอหนูค่ะเด็กๆ เอ๊ะ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันคะเด็กๆ เก่งมากค่ะเด็กๆ เรื่องพยัญชนะต้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ อ่านตาม teacher ทันไหมเอ่ย ให้เด็กๆไปทบทวน และอ่านดารุณ บทที่สาม บทที่สี่ มาอวด teacher ด้วยนะคะ เด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณนิทานสวยๆจาก YouTube แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย